ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับร้านชัยวัฒน์อะไหล่ยนต์บางบัวทอง-ไทรน้อยนะครับ พบกันเป็นประจำทางช่องทาง YouTube นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูหัวเชื้อน้ำมันเครื่องนะครับ นี่เป็นยี่ห้อ wynn's นะฮะตัวนี้ หัวเชื้อน้ำมันเครื่องนะครับ เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูเลยนะครับ ว่าเราเติมจริงนะครับ ใช้กับรถเราจริง ๆ นะครับ ก่อนที่จะไปดูตัวนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยกับร้านชัยวัฒน์อะไหล่ยนต์นะครับ ร้านอยู่ถนนบางกรวยไทรน้อยนะครับ ร้านอยู่ในช่วงของถนนกาญจนามุ่งหน้าอำเภอไทรน้อยนะครับ เลยห้างแมคโครเข้ามา สาม กิโลร้านอยู่ซ้ายมือครับผม ร้านอยู่ปากซอยแสงทองหนึ่งนะ ไม่ต้องเลี้ยวเข้าซอยนะครับ อยู่ตรงปากซอยเลย มันจะมีตึกอยู่ตรงหัวมุมนะครับ ร้านอยู่แถบซ้ายมือนะครับ มีป้ายด้านหน้าร้านชัดเจนนะครับ ชัยวัฒน์อะไหล่ยนต์ และท่านใดที่จะโทรมาสอบถามนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า หก สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง นะครับ และท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดหรือละแวกใกล้เคียง แต่จะถามมาทางช่องทางออนไลน์นะครับ ก็ได้ได้ทุกช่องทาง จะ add ไลน์ก็ได้นะครับ ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า หก สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง หรือช่องทางของ YouTube Facebook TikTok นะครับ ก็ถามเข้ามาได้ แล้วก็เรามีสินค้าอยู่ใน Shopee นะครับ แวะเข้าไปดูสินค้าเราได้นะครับ กดสั่งซื้อสินค้าได้ในช่องทาง Shopee นะครับ แล้วก็ช่องทางออนไลน์ต่างๆนะครับ ถ้าเกิดพี่ๆท่านใดที่ถามเข้ามาแล้วผมยังไม่ได้ตอบหรือตอบช้า คือผมตอบเองนะครับ แล้วก็ตอบในเวลา แปดโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะครับ วันจันทร์ถึงวันเสาร์เท่านั้นนะครับ สาเหตุที่ตอบแบบนี้ย้ำกันทุกคลิปคือตอบเวลานี้เพราะว่าเป็นเวลาทำงานของที่ร้านแล้วผมจะอยู่ที่ร้านตลอดนะครับ คือจะได้รู้หนึ่งคือราคา สองคือว่าของมีหรือไม่มีแล้วที่มีเป็นยี่ห้ออะไรนะครับ จะได้ตอบได้ตรงนะครับ ถ้าเกิดเราไปตอบกลางคืนหรือตอบเวลาอื่นบางทีผมจำราคาสินค้าไม่ได้ หรือจำไม่ได้ว่าของมีหรือไม่มีนะครับ และท่านใดที่ถามมาแล้วผมยังไม่ได้ตอบ ก็ ทักเข้ามาอีกครั้งหนึ่งส่งเป็นสติกเกอร์มาก็ได้ หรือถามย้ำมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ เพราะผมตอบคนเดียวบางทีข้อความมันทับกันมาเยอะๆเนี่ย ผมตอบไม่ทัน อันนี้ต้องขอโทษด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูหัวเชื้อน้ำมันเครื่องกัน ตัวนี้เป็นหัวเชื้อน้ำมันเครื่องนะครับ หรือบางคนจะเรียกว่า oil treatment นั่นเองเนี่ย oil treatment ที่ร้านเรามีจำหน่ายนะตัวนี้ นี่ครับ เป็นของประเทศสหรัฐอเมริกา นี่นะฮะ ตรงนี้จะเขียนมาเลยว่าสหรัฐอเมริกานะ เห็นหรือเปล่าไม่แน่ใจ ตรงนี้มันตัวมันเล็กๆนิดเดียวนะครับ นี่ฮะ ที่ร้านเรามีจำหน่ายนะครับ และเดี๋ยวตอนอันนี้ผมจะมาเติมรถผมเอง ทีนี้รถผมเนี่ยไม่เคยเติมหัวเชื้อน้ำมันเครื่องเลยนะครับ แล้วก็มีพี่ๆในกลุ่มของ Revo ต้อง พูดอย่างนี้ก่อน ในกลุ่มของ Revo นะ ผมอยู่ในกลุ่มของ Revo มีพี่ๆหลายๆท่าน อชอบถ่ายคลิปเสียงเครื่องรถตัวเองว่า Revo เสียงแบบนี้ปกติไหม เสียงแบบนี้ดังไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีพี่ๆมาตอบกัน เดี๋ยววันนี้รถผมเอง ถ่ายน้ำมันเครื่องมาได้สักพักหนึ่งแล้ว แต่ยังไม่ได้เคยเติมหัวเชื้อใดๆเลยนะ เดี๋ยวจะให้ฟังเสียงนะครับ ก่อนที่จะเติมหัวเชื้อน้ำมันเครื่องของยี่ห้อ wynn's แล้วก็หลังเติมหัวเชื้อน้ำมันเครื่องยี่ห้อ wynn's เสียงแตกต่างกันไหมหรือเสียงเหมือนกันนะครับ แล้วหัวเชื้อน้ำมันเครื่องเนี่ย มันดียังไงมันช่วยยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟัง ส่วนตัวนี้หัวเชื้อน้ำมันเครื่องยี่ห้อ wynn's นะครับ ที่ร้านเรามีจัดจำหน่ายใครสนใจก็ลองแวะเข้ามาดูได้อ่ะเดี๋ยวลองไปฟังเสียงเครื่องกันก่อน คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงผมจะไม่ได้ตัดนะ ถ่ายสองสิบนาที หนึ่งนาที อ่ะหลังจากที่เรา สตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงไปแล้วนะครับว่าเสียงเครื่องเนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้ นะมันดังประมาณนี้นะเสียงเครื่องเรานะที่ว่าก่อนที่เราจะเติมหัวเชื้อน้ำมันเครื่องนะครับมันดังอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาเติมน้ำมันเครื่องกันเอ้ยเติมหัวเชื้อน้ำมันเครื่องกันดูแล้วเรามาดูหัวหัวเชื้อน้ำมันเครื่องไปด้วยกันนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่าข้างในมันเป็นยังไงน้ำหัวเชื้อน้ำมันเครื่องมันหน้าตาเป็นยังไงนะครับอันนี้เป็นแบรนด์ของ wynn's เติมเข้าไปที่ น้ำมันเครื่องนะ แป๊บหนึ่งขอผ้าหน่อย อ่านี่นะครับเรามาดูหัวเชื้อไปพร้อมๆกัน สีมันมันจะออกเป็นหนืดๆแบบนี้นะ อ่าลองมาเติมดู เนี่ยมันก็จะหนืดๆแบบนี้เลยนะครับ เติมอันนี้ต้องใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งนะเพราะมันจะหนืดนะเนี่ยมันจะไหลยังไม่หมดไหลมาเรื่อยๆนะครับ น้ำอาหัวเชื้อตัวนี้นะครับมันจะไปช่วยในเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพของน้ำมันเครื่องนะครับไปช่วยเพิ่มฟิล์มต่างฟิล์มน้ำมันนะครับให้หนาขึ้นแล้วก็ช่วยยึดเกาะ น้ำมันความลื่นเนี่ยนะครับไปยึดเกาะตามส่วนต่างๆของเครื่องยนต์นะครับในตอนที่เราสตาร์ทตอนเช้าเนี่ยบางทีน้ำมันยังจากข้างล่างยังไม่ขึ้นมานะครับถ้าเราไม่มีหัวเชื้อตัวนี้เลย มันก็จะข้างบนก็จะแห้งมีน้ำมันแค่นิดหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดเรามี สารทรีทเมนต์ตัวนี้นะครับมันก็จะไปช่วยเคลือบ อุปกรณ์ต่างๆด้านบนนะครับทำให้การเสียหายจากการสึกหรอการสตาร์ทตอนเช้าที่น้ำมันยังไม่ขึ้นมาเนี่ยลดลงนะครับเพิ่มฟิล์มน้ำมันต่างๆได้นะครับแล้วก็รถใครที่เครื่องหลวม มีไอน้ำมันออกนะครับที่เกิดจากเครื่องหลวมนะนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยพอจะช่วยได้แต่ถ้ามันเครื่องหลวมจะจัดจนเป็นไอออกเยอะๆแหวนหลวมมากๆอันนั้นนะพูดกันตามตรงอาจจะช่วยไม่ได้นะ คือมันเป็นปัญหามาจากที่แหวนลูกสูบหลวมนะครับ แต่ถ้านิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยหลวมไม่มากนะครับไอออกประมาณไม่ไม่ได้เยอะมากอย่างเงี้ยพอจะช่วยได้นะครับ แต่ถ้าเกิดท่านใดถามว่ารถผมประมาณนี้มันจะช่วยได้ไหมตอบมันตอบยากเพราะว่ารถแต่ละคันเราไม่ทราบว่าอาการจริงๆอ่ะมันเป็นยังไงนะครับ แต่ถ้าเพิ่มประสิทธิภาพของน้ำมันเครื่องอันนั้นเพิ่มได้ ดีขึ้นแน่นอนเพราะว่าเห็นไหมมันหนืดหนืดมากเนี่ย มันก็จะไปช่วยจับกับพวกเหล็กพวกอุปกรณ์ต่างๆตามลูกปืนตามบูชต่างๆในเครื่องยนต์นะครับ ทำให้มันหล่อลื่นได้ดีขึ้นนะครับ เพราะเวลาเราดับเครื่องทิ้งไว้ทั้งคืนเนี่ยน้ำมันมันไหลลงไปข้างล่างหมดทีนี้ไอ้ข้างบนเนี่ยก็จะไม่มีอะไรหล่อลื่นเลยแล้วเวลาสตาร์ทเครื่องยังไม่หมุนหรือเพิ่งหมุนทีแรกน้ำมันยังไม่ขึ้นมาแน่นอนเพราะปั๊มมันเครื่องเพิ่งจะทำงานนะฮะข้างบนก็จะไม่มีสารหล่อลื่นติดอยู่หรือติดอยู่ก็ น้อยมากนะครับบางมากตัวนี้ก็จะไปช่วยเพิ่มประสิทธิภาพทำให้การหล่อลื่นดีขึ้นลดการ สึกหรอการเสียดสีต่างๆนะครับ ประมาณนี้ เรียบร้อยแล้วเราก็ปิดฝาน้ำมันเครื่องได้เลยมันก็คือส่วนหนึ่งของน้ำมันเครื่องนะครับมันเติมไปกับน้ำมันเครื่องได้เลยตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทเครื่องฟังเสียงกัน ไม่มา อ่ะนะครับหลังจากที่เราฟังเสียงเครื่องไปแล้วเนี่ยผมคิดว่านะในความคิดส่วนตัวเราพูดกันตรงๆนะถ้าช่วยในเรื่องเสียงดังหรือให้เสียงเบาลงเนี่ยผมว่าคือคือรถมันปกตินะมันมันรถเดิมๆมันไม่ได้ทำอะไรนะครับ รถมันเพิ่งปียี่สิบเอ็ดเองนะครับคือมันเดิมๆรถมันไม่ได้ว่ามีปัญหาอะไรผมว่าในเรื่องเสียงนะสำหรับรถผมก็คือยังดังเหมือนเดิมก็คือเครื่องเครื่องมันดังปกติอ่ะมันไม่ได้ดังมากขึ้นตั้งแต่แรกหรือว่ามีเสียงผิดปกติตั้งแต่แรกอันนี้คือมันเหมือนเดิมนะครับเรื่องเสียงสำหรับรถผมนะเหมือนเดิมแต่ว่าตัวหัวเชื้อตัวนี้จะช่วยในเรื่องของ อ่า การหล่อลื่นนะครับเพิ่มประสิทธิภาพของน้ำมันเครื่องนะครับเพิ่มฟิล์มน้ำมันนะครับให้ช่วยยึดเกาะกับ ชิ้นส่วนต่างๆในเครื่องยนต์ดีขึ้นนะครับตัวนั้นเพิ่มการหล่อลื่นเพิ่มประสิทธิภาพน้ำมันเครื่อง แล้วก็สตาร์ทเครื่องตอนเช้าเนี่ย น้ำมันยังไม่ได้ขึ้นมาเลี้ยงด้านบนเนี่ยเพราะชุดวาล์วมันขยับแล้วหัวเชื้อตัวนี้จะไปเคลือบด้านบนไว้ก่อนนะครับเพื่อให้ ด้านบน มีการหล่อลื่นที่มีประสิทธิภาพนะครับส่วนเรื่องเสียงหลายๆท่านก็จะถามว่าเอาแล้วมันช่วยเรื่องเสียงได้ไหมสำหรับรถที่มีปัญหาจริงๆอ่ะสมมติรถที่มันมีปัญหาเสียงดังผิดปกติตั้งแต่ก่อนจะเติมอันนั้นอ่ะเรา ผมหารถแบบนั้นไม่ได้นะก็เลยไม่รู้จะลองให้ฟังยังไงว่ารถที่แบบมันมีเสียงดังผิดปกติจริงๆแล้วเติมหัวเชื้อไปมันจะหายไหมนะครับอันนั้นตอบยาก แต่ว่าอันเนี้ยรถผมมาคือมันปกติมันเดิมๆเลยมันไม่ได้มีปัญหาอะไรเติมไปเสียงมันก็เหมือนเดิมมันไม่ได้เงียบลงกว่าเดิมนะมันก็เหมือนเดิมสไตล์ของ Revo มันจะมีเสียงเคแก๊กแก๊กแก๊กนิดๆหนึ่งอยู่แล้วนะครับ อ่ะฝากไว้ด้วยสำหรับท่านใดที่สนใจหัวเชื้อน้ำมันเครื่องนะครับเดี๋ยวผมหยิบมาให้ดู เป็นแบรนด์ของ wynn's นะครับใครที่สนใจนะครับหัวเชื้อน้ำมันเครื่องยี่ห้อ wynn's นะครับก็ แวะเข้ามาได้ที่ร้านชัยวัฒน์อะไหล่ยนต์นะครับร้านเราอยู่ถนนบางกรวยไทรน้อยอยู่ในช่วงของถนนกาญจนามุ่งหน้าอำเภอไทรน้อยนะครับอยู่ติดถนนเลยไม่ต้องเข้าซอยนะฮะแล้วก็ย้ำเบอร์โทรอีกครั้งหนึ่งศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า หก สี่ หนึ่ง หก หนึ่งนะครับหัวเชื้อน้ำมันเครื่องดีๆจากสหรัฐอเมริกานะครับแบรนด์ wynn's ใครสนใจก็ฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ